สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับเกม Roblox นั่นเองยู ทุกคนคะเราก็ เราก็เข้ามาเล่น map ประจำของเรานะคะ ทุกคนตอนเรามีรหัสเก่าเราก็ชอบเล่นแบบนี้มากเพราะว่ามันมีสัตว์ให้เลือกหลายตัวมาก แต่ก่อนนะมันมีแค่ไม่ถึงช้างนะทุกคนไม่มีมันยังไม่มีไอ้พวกสิงโตไม่มีไอ้พวกช้างไม่มีไอ้พวกลิงอย่างเงี้ยทุกคนมันจะมีแค่พวก หมาป่าจิงโจ้มังกรแมงมุมเพนกวินไดโนเสาร์ หมาไซบีเรียนแมว แรดเสือกระต่าย หมีไดโนเสาร์ ฮะนะเออไดโนเสาร์แหละ สุนัขจิ้งจอกกอริลลากวาง ตัวเหี้ย ไอ้พวกที่ยังไม่มีก็จะมีพวกกับ กอริลลามีแล้วไอ้กวางนี่น่าจะเพิ่งมาใหม่มั้ง ม้ามีตั้งนานไฮยีน่าเพิ่งมาเพิ่งมาไอ้ข้างล่างอะเพิ่งมาหมดเลยทุกคน โอเค ซึ่งเราเลือกเลือกสิ่งที่น่ารักที่สุดละกันก็คือ ลูกสุนัขจิ้งจอกไม่ใช่ลูกหมาป่า คือมันจะมีสีให้เลือกหลากหลายสีมากแต่บางอันใช้ Robux อะ แต่บางอันก็จะเป็นเอ่มแปลนะทุกคน ขี้เกียจแปล เราเลือกสีชมพูหวานแหววนี่ เรากดมันก็จะเป็นอย่างนี้ให้ เอ่มเราสามารถกดตรงนี้เพื่อหอนได้ทุกคนเดี๋ยวเราจะหอนให้ดูหนึ่งครั้งนะแต่เรากดวิ่งให้ดูนี่ แล้วก็โจมตีก็จะเป็นการกัดแล้วก็ใช้มือตะปบการเดินก็จะเดินแบบอย่างนี้ วิ่น่ารักนะ พักผ่อนก็จะนอนอ่าอันนี้นั่ง เดี๋ยวเราเปิดหอนและ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเอาใหม่นะ นี่ไงทุกคนได้ยินหรือยัง กันนี้ทุกคน มันก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างก็คือเราจะต้องตีไอ้หุ่นไม้พวกนี้เพื่อที่จะได้เพิ่มความแข็งแกร่งนะทุกคน การตีอะตอนนั้นน่ะเราเพิ่งเข้าตอนนั้นน่ะเรามาเจอแบบนี้แล้วเราเข้ามาเล่นเรามีการ เรามีพละกำลังการตีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองตอนนี้เราฟาร์มจนถึงว่าเรามีการโจมตีทั้งหมด ไม่ใช่ดิ จนเรามีพละกำลังทั้งหมดแปดสิบหกแล้ว เราก็จะตีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกคนจนมันแบบเอ่ม เนี่ยทุกคนจนหลอดสีส้มนี่จะเต็มมันก็จะให้เราตีไปเรื่อยๆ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 อ่ะจนกว่าเราจะแข็งแกร่งอะทุกคนบางคนตีได้สองร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยอยากรู้จังเลยมันตีสูงสุดได้เท่าไหร่ คลิปแล้วก็ตีไปเรื่อยๆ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 เปื่อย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 อย่างเงี้ยเลยทุกคน แต่ว่าเราสามารถออกไปเล่นได้นะ ไม่ใช่ว่าเราจะตีอย่างเงี้ยทั้งวันก็ไม่ได้เด้ มันก็จะมีหนึ่งอย่างให้เราก็คืออาหารนะทุกคนเหยียบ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  เหยียบเราก็จะมาตีต่อ ให้มันถึงหนึ่งร้อยแล้วเราก็จะออกไปวิ่งเล่นกัน เออทุกคนที่จริงมันก็สามารถเป็นคนได้นะทุกคน โอเค เราเป็นหมาป่าในร่างเด็กเสร็จแล้วเราจะโตขึ้นถ้าเราถึงหนึ่งร้อย เก้าสิบแล้ว ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม สอง สองคนเหมือนกันมาก ตรงนู่นน่ะ ตรงนั้นน่ะเห็นปะไอหมาป่าสองตัวที่มันกำลังตีกันอยู่อะ โอ้โหพละกำลังการตีโคตรเยอะเลย ไอหมาป่าตัวใหญ่อะ เชี่ย สี่ร้อยแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบสี่แล้ว โอ้โห ไอตัวนั้นเพิ่งได้สามสิบเอง โอเคทุกคนแล้วเราจะรอให้ถึงหนึ่งร้อยนะ แล้วเกมนี้มันก็สามารถฆ่ากันเองได้ด้วยนะทุกคน สมมุติว่าเรามี แต่ว่าถ้าเราตีไปเรื่อยๆแล้วเลขมันขึ้นเรื่อยๆเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมติว่าเรามีพละกำลังการตีน้อยกว่าคนที่มีพละการพละกำลังการตีเยอะกว่า เราก็จะตาย สมมุตินะเขาสมมุตินะเขามีพละกำลังการตีเยอะกว่า ส่วนเรามีพละกำลังการตีน้อยกว่า เขาตีเราครั้งเดียวเราตุยแน่นอน เพราะว่าดิฉันเคยโดนมาแล้ว รู้สึกว่าคนที่เข้ามาเล่นจะมีคนเกาหลี จีน ญี่ปุ่น อะไรไม่รู้ คือ ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นไอการนะ กูเดานะ สัตว์ที่มันจะเลือกนั่นก็คือ อืม กูเดานะ ไอการน่าจะเลือกสัตว์ที่ ไอการน่าจะเลือกมังกร ถ้าไอการมันเล่นเกมนี้แล้วมันอยากได้สัตว์อะไรมันเลือกมังกรแน่นอน ไอการ์ดก็คือเพื่อนสนิทที่อยู่โรงเรียนสวนลุมพินีป สี่ทับหนึ่งอะทุกคน ไอบุญสยองเอ้ย นามสกุลมันบุญสนองอะทุกคน แต่เราชอบเรียกมันว่า ไอการ์ด เพราะชื่อเล่นมันชื่อการ์ดยังไง มันเกี่ยวไหมเนี่ย นั่นไง มังกรมันบินได้ ถ้าเป็นพวกสัตว์ที่มีปีกบินได้นะทุกคน อันเนี้ยก็จะเป็นเดินใช่ไหม อันนี้วิ่ง เรากดวิ่งมันก็จะวิ่งให้เรา แต่ถ้าเรากดเดินมันก็จะเดินให้เรา แต่มังกร กดวิ่ง กดเดิน กดบิน มันก็จะบิน กด มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ทุกคน แต่เราจะเป็นมังกรให้ดู แป๊บเดียว เราจะเป็นมังกรให้ดู สีอะไรดีทุกคน สีแดงแล้วกัน นี่ไงมังกรทุกคน อันนี้เรากดเดินนะทุกคน เราจะกดวิ่งให้ดู โอเค เราจะกดบินให้ดูแล้ว หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อ้าว อันนี้เดิน โอเค อันนี้วิ่ง อันนี้บิน บิน ว้าว หน้าจอมันไม่เลื่อนขึ้นไปแฮกู ทุกคนเราสามารถกดไฟ ถ้าเป็นมังกรสีแดง ถ้าเป็นมังกรแบบ ถ้าเป็นมัง มังกรตระกูลต่างๆ มันก็จะมีพลังที่ต่างนะทุกคน อย่างเช่นอันนี้เป็นมังกรสีแดงก็จะพ่นไฟ อย่างเงี้ย ไป มันร้อน หยุด หยุดเด้อ โอเค ต่อ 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 แอนิมอล โอเค เรากลับมาแล้ว ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว <coughs> ย่าโอเคทุกคน ตอนนี้เราเป็นหมาป่าตอนโตแล้วนะ มันก็จะเหมือนตอนเด็กกันแหละ แต่แค่ตัวใหญ่แค่นั้น เฮ้ยทุกคน เราจะพาไปดูที่อัปเดตอันนี้ เออไส้เดือน นี่ไงทุกคน นี่ก็จะเป็นพวกปลาสูตรนะทุกคน เธอน่ะเป็นปราสาท ปราสาทเด็กไง อ่าฮะ นี่เอาเข้ามาได้ทุกคน ไอ้พวกนี้ กูก็นึกว่า อย่าไปตี กูดาซ้าย เฮ้ย โอ้ย เนาะ ฉันคือเจ้าหญิงมาปาก เอ้ย ก็ได้ได้ขึ้นขึ้นไป อ้า พาไปดูตรงนั้น ดีกว่า เรือ อะไรวะเนี่ย นัด โน ไม่นะ มันฆ่าเพื่อนนั้นไปแล้ว ทำไงดี มันเห็นเรามันต้องฆ่าแล้วเนี่ย อ๋อ บางตัวต้องใช้เงินซื้อใช่ปะ เรามาเก็บเงินดีกว่า ยู เฮ้ย อ๋อ รู้แหละ อะไร มันจะเพิ่มการโจมตีให้พวกเราไง ยิบ ยิบ ยาฮู มันน่าเก็บเหรียญจริงๆ ที่จริงมันก็สามารถเป็นคนได้นะทุกคน แถมมีอาวุธให้เราเลือกมากมายด้วย ช่วยด้วย Help เรามาช่วยแล้ว ตีมัน โอ้ย ไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่ เหี้ยทำร้ายเหรอ ทำร้ายหมาป่าเหรอ นายน่ะเย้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  โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคนใครอยากให้เล่นแบบอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกมาเลยได้นะ ลาก่อน บ๊ายบาย